สวัสดีค่ะ วันนี้เราสองคนนะคะ จะมานำเสนอโครงการพัฒนาพื้นที่บริเวณวัดมงคลชัยพัฒนา อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตำบลเขาดินพัฒนา อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดสระบุรีค่ะ
ความเป็นมา ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ได้มีพระราชกระแสให้เจ้าหน้าที่มูลนิธิชัยพัฒนา ไปหาซื้อที่ดินที่ติดกับวัดมงคล ต่อมาได้รับพระราชทานนามให้เป็นวัดมงคลชัยพัฒนา ซึ่งตั้งอยู่ในเขตสองตำบล คือ ตำบลห้วยบง และตำบลเขาดินพัฒนา อำเภอเมือง จังหวัดสระบุรี ปัจจุบันตั้งอยู่ในเขตตำบลเขาดินพัฒนา อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดสระบุรี และในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นายสมจิต ท้าวคุด และนางบุญเรือง ราวีศรี ได้ขายและถวายที่ดินจำนวนหนึ่งแปลง เนื้อที่ สิบหก ไร่เศษ ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ได้จัดซื้อที่ดินที่ติดกันเพิ่มอีกหนึ่งแปลง รวมทั้งมีผู้ถวายเพิ่มเติมเป็นพื้นที่อีก สิบห้า ไร่เศษ ทรงมอบให้มูลนิธิชัยพัฒนา เพื่อทดสอบการดำเนินการพัฒนาด้านการเกษตรตามแนวทฤษฎีใหม่
这一次，我真的睡着了。
โดยพระราชทานแนวทางการดำเนินงานไว้ด้วย พระราชดำริ พระราชดำรัส บริเวณพื้นที่ใหม่นี้ ให้ปลูกข้าวเป็นหลัก ปลูกไม้ยืมต้น ไม้ผลแซมบ้าง เพื่อให้ชาวบ้านมีข้าวกินก่อน ไม่ต้องซื้อ ประชาชนมีพื้นที่ประมาณ สิบห้า ไร่ ลองทำให้เหมือนของเขา พื้นที่แห้งแล้งขาดน้ำ แต่ละแปลงให้มีน้ำของเขา แล้วก็สูบน้ำมาใช้ พื้นที่ของชาวบ้าน ถ้าทำคล้ายๆโครงการของเขาจะอยู่ได้ ไม่ต้องให้เป็นศูนย์ศึกษา อยากเป็นแปลงทดลองว่าจะทำอย่างนี้ ชาวบ้านทำได้ไหม ราชการจะช่วยอะไรได้บ้าง เช่น ขุดสระให้มีพื้นที่ สามร้อย ไร่ ทำได้ สองร้อย บ่อ แต่ต้องดูพื้นที่ที่เหมาะสมด้วย ตอนแรกก็ปลูกข้าวก่อน ทีหลังก็ปลูกไม้ผล ตกลงเราสนับสนุนได้ ตกลงเอาแปลงที่สาม เพื่อพิสูจน์ว่าราษฎรทำได้ไหม ให้วัด โรงเรียน ราชการ และมูลนิธิ โครงการนี้เป็นโครงการที่สามารถผนึกกำลัง ต้องไม่ลงทุนมากนัก ทำเหมือนชาวบ้านทำ ยอมให้เสียไปบ้าง ถ้าลงทุนทำมากไป หลวงจะทำได้ แต่ชาวบ้านทำไม่ได้ วัตถุประสงค์หรือเป้าหมายของโครงการ หนึ่ง เป็นการสาธิตการบริหารการจัดการที่ดินและน้ำ สำหรับการทำเกษตรกรที่มีที่ดินขนาดเล็ก สอง สาธิตการทำแปลงทฤษฎีใหม่ สาม สาธิตการทำการเกษตรผสมผสาน สี่ เป็นสถานที่ศึกษาดูงานของเกษตรกร นักเรียน และผู้สนใจทั่วไป ห้า จำหน่ายผลผลิตเพื่อสร้างรายได้ให้กับโครงการ
ลักษณะโครงการหรือกิจกรรมนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น สาม ส่วนก็คือ หนึ่ง กิจกรรมทฤษฎีใหม่ ได้ดำเนินการทฤษฎีใหม่ในพื้นที่ สิบห้าจุดห้า ไร่ แบ่งพื้นที่เป็น สี่ ส่วน ในอัตราส่วนที่เหมาะสมในรูป
这一次我真的睡着了。
ส่วนที่ หนึ่ง คือ สิบหก ส่วนที่ สอง คือ สามสิบห้าจุดห้า ส่วนที่ สาม คือ ยี่สิบสี่จุดห้า และส่วนที่ สี่ คือ ยี่สิบสี่ โดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ พื้นที่ส่วนที่ หนึ่ง สระน้ำ พื้นที่ สองจุดห้า ไร่ คิดเป็นสัดส่วน สิบหกเปอร์เซ็นต์ สามารถเก็บกักน้ำประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน ลูกบาศก์เมตร โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อกักเก็บน้ำฝนไว้ ให้แก่ข้าวในแปลงนาในระยะที่ฝนทิ้งช่วง และใช้ในการปลูกพืชหลังนาในฤดูแล้ง ที่ใช้น้ำน้อยเลี้ยงปลากินพืชแบบปล่อยตามธรรมชาติ ได้แก่ ปลานิล ปลาตะเพียน ปลายี่สก ปลาจีน ปลานิลแดง และอื่นๆค่ะ เพื่อเป็นรายได้เสริมและบริเวณขอบสระน้ำให้ปลูกผลไม้ เช่น มะพร้าว แซมปลูกหญ้าแฝกเพื่อป้องกันการพังทลายของดินค่ะ พื้นที่ส่วนที่ สอง พื้นที่ ห้าจุดห้า ไร่ คิดเป็นสัดส่วน สามสิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยปลูกข้าวนาปีหลังจากเก็บเกี่ยวข้าว สามารถปลูกพืชไร่หลังนา เช่น ถั่วเหลือง ฝักสด ถั่วเขียว พื้นที่ส่วนที่ สาม นะคะ ปลูกไม้ยืนต้น ไม้ผล พืชไร่ พื้นที่ สามจุดแปด ไร่ หรือคิดเป็นสัดส่วน ยี่สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ปลูกไม้ยืนต้น ไม้ผล ไม้ยืนต้นได้แก่ สะเดา ขี้เหล็ก ประดู่กิ่งอ่อน คูน ยางนา มะกล่ำต้น มะรุม ผักหวานป่าเป็นไม้พื้นล่าง ไม้ผลได้แก่ ขนุน น้อยหน่า มะม่วง ส้มโอ ฝรั่ง ปลูกพืชสมุนไพรแซม ได้แก่ รางจืด ดีปลี โสมไทย มะกรูด ฟ้าทะลายโจร หนุมานประสานกาย ว่านหางจระเข้ หนอนตายหยาก ขมิ้นชัน ขมิ้นอ่อน ตะไคร้หอม เสลดพังพอน ข่าค่ะ พื้นที่ส่วนที่สี่
这一次
ที่อยู่อาศัยพื้นที่
我真的睡着了。
สามจุดเจ็ด ไร่ คิดเป็นสัดส่วน ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ใช้สำหรับเป็นที่อยู่อาศัย ถนน และเลี้ยงสัตว์ปีก ปลูกผักสวนครัวปลอดภัยจากสารพิษ พื้นที่ ศูนย์จุดเจ็ด ไร่ ปลูกผักกินใบและผักกินผล โดยปลูกพืชผักสลับหมุนเวียน ตลอดทั้งปี การเลี้ยงสัตว์ ได้แก่ ไก่พันธุ์พื้นเมือง เป็ดไข่ เป็นต้นค่ะ กิจกรรมที่สองนะคะ ก็คือกิจกรรมเกษตรแบบผสมผสาน พื้นที่ สิบหกจุดห้า ไร่ ได้ดำเนินการขุดสระเก็บน้ำ ปลูกไม้ผล ยกร่อง พืชไร่ผสมผสาน และพืชผัก จะแบ่งออกเป็น สาม ส่วนหลักๆนะคะ ก็คือ ส่วนแรก ขุดสระกักเก็บน้ำพื้นที่ หนึ่งจุดห้า ไร่ ขุดสระลึก สี่ เมตร สามารถกักน้ำประมาณ หนึ่งหมื่น ลูกบาศก์เมตร โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อกักเก็บน้ำฝนไว้ให้แก่พืชไร่ ไม้ยืนต้น พืชผักดอก ไม้ประดับ และไม้ผลต่างๆ ตลอดจนเลี้ยงปลากินพืชแบบปล่อยตามธรรมชาติ ได้แก่ ปลานิล ปลาตะเพียน ปลายี่สก และปลาสวาย และปลูกหญ้าแฝกเพื่อป้องกันการพังทลายของดินขอบสระค่ะ ส่วนที่สองนะคะ ไม้ผลยกล่อง พื้นที่ หกจุดห้า ไร่ ไม้ผลที่ปลูกได้แก่ มะม่วงพันธุ์ต่างๆ กระท้อนพันธุ์ปุยฝ้าย และพันธุ์อีหลา ส่วนที่สาม พื้นพืชไร่ผสมผสานพื้นที่ สอง ไร่ค่ะ ปลูกพืชไร่แบบผสมผสานได้แก่ ข้าวโพดฝักสด ข้าวโพด ข้าวเหนียว ข้าวโพดหวาน พื้นตระกูลถั่ว เช่น ถั่วเหลืองฝักสด ถั่วเขียว ถั่วลิสง โดยทยอยปลูกเป็นรุ่นๆ หมุนเวียนกันตลอดปี พืชผักนะคะ พื้นที่ประมาณ ศูนย์จุดสอง ไร่ ปลูกชะอมและพืชผักต่างๆค่ะ ส่วนที่สามนะคะ ก็คือกิจกรรมบริหารงานทั่วไป ก็คือแบ่งออกเป็นสองส่วน คือบริการสีข้าวเปลือกให้กับเกษตรกรรอบๆโครงการ และถ่ายทอดเทคโนโลยีให้ความรู้ทำการเกษตรตามแนวพระราชดำริทฤษฎีใหม่ ให้กับเกษตรกรผู้ที่สนใจค่ะ นี่คือการยกตัวอย่างนะคะ กิจกรรมโครงการหรือกิจกรรมการสาธิตการเกษตรแบบผสมผสาน และกิจกรรมทฤษฎีใหม่ อย่างเช่น ปลูกผักสวนครัว เลี้ยงสัตว์เช่น ไก่พันธุ์พื้นเมืองนะคะ เป็ดไข่ และปลูกผลไม้ยืนต้นที่กินได้เช่น มะม่วง มะนาว มะพร้าวค่ะ ขอบคุณค่ะ กิจกรรมบริหารงานทั่วไปก็คือ การที่จะมาแบ่งปันความรู้ เช่นเทคโนโลยีให้กับชาวเกษตรกรนะคะ หรือชาวบ้านที่สนใจดังรูปนี้เลยค่ะ